สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับช่องเกร็ดความรู้ channal ครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Tinkercad กันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เพื่อนเข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็ให้เพื่อนพิมพ์คำว่า Tinkercad แล้วก็ทำการค้นหาได้เลยครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็คลิกที่เว็บไซต์แรกนะครับเราก็จะมาอยู่ที่หน้าของตัวโปรแกรม Tinkercad กัน ขั้นตอนต่อไปครับเราต้องล็อกอินเข้าตัว Tinkercad เราก่อนก็กดที่ Join Now ครับแล้วก็ Sign In แล้วก็เลือกตัวโปรแกรมที่เราจะล็อกอินเข้าไปได้เลยครับตัวส่วนตัวผมจะเลือกเป็นของตัว Google นะครับแล้วก็เราก็ทำการล็อกอินเข้าไปครับ เมื่อเพื่อนๆทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับโดย ตัวโปรแกรม Tinkercad ของเราสามารถทำอะไรได้มากมายเลยมีทั้งตัว 3D Circuit แล้วก็อื่นๆครับโดยวันนี้เราจะมาใช้ ในส่วนของตัว Circuit กันนะครับก็ เพื่อนๆก็ทำการกดที่คำว่า Circuit ครับแล้วก็ ทำการกดคำว่าตัว Create New Project นะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆต่อวงจรเพื่อทำให้หลอดไฟเกิดการกระพริบ กันนะครับมาติดตามชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ต้อง เลือกตัว บอร์ด Arduino ของเรานะครับมา1ตัว ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของ ตัวต้านทานครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือจะมีตัวของหลอดไฟนะครับ เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับโดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะ ลากสายไฟออกมาจากขา 13 นะครับ ไปเข้าตัวต้านทาน ซึ่งตัวต้านทานนะครับมี คุณสมบัติที่ช่วยต้านการไหลของกระแสครับเหตุผลที่เราต้องใช้ตัวต้านทานเพราะว่าการกระแสที่ไหลเข้าหลอดไฟนะครับเกิน เพื่อป้องกันไม่ให้หลอดไฟนั้นขาดหรือชำรุดเสียหายครับ เราก็อาจจะมีการจัดแต่งสายไฟให้ดูเรียบร้อยสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนที่เราก็จัดสายไฟนะครับให้มันดูเข้าที่เข้าทางเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะต่อสายไฟจากตัวต้านทานไปยังตัวหลอดไฟนะครับซึ่ง ขาที่เราต่อเข้าไปจะเรียกว่าขาแอโนดหรือขาบวกนะครับ ก็ทำการจัดสายไฟนิดนึงครับ ขาต่อไปเนี่ยที่เราจะต่อเข้าก็คือขาแคโทดครับหรือขาลบเนี่ยเราจะต่อเข้า สัญลักษณ์ที่ตัวบอร์ด Arduino ที่เขียนคำว่ากาวครับ ก็คือ สายลบนั่นเอง แล้วเราก็ยังสามารถปรับแต่งสายไฟของเราเนี่ย ได้ด้วยนะครับ ก็คือเปลี่ยนสีเราก็ไปที่มุมบนขวาครับ แล้วก็เลือกอันนี้ผมจะเลือกเป็นสีแดงครับ เพื่อความสมจริงนะครับ ก็จะเป็นสีแดง สีแดงจะเป็นขั้วบวกครับ อีกสายนึงเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำครับ ก็จะแทนว่าขั้วลบครับ ส่วนต่อไปครับจะเป็นส่วนของการเขียนโปรแกรมครับ ก็มาที่คำว่าโค้ดครับ โดยตัวโปรแกรมของเราเนี่ยจะมีการเขียนได้แบบ 3 ส่วนก็คือมีแบบเป็นบล็อกครับ แล้วก็บล็อกผสมเทคแล้วก็มีเทคครับ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นส่วนของเทคครับ ก็คลิกเข้าไปที่คำว่าเทคเลยครับ ปุ๊บก็กด continue ครับ เราก็จะได้โค้ดตัวอย่างออกมา 1 ตัวนะครับ แล้วถ้าเราอยากให้ตัวหลอดไฟเราทำงาน เราต้องกดที่คำว่า start simulation ครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตที่หลอดไฟนะครับ ตัวหลอดไฟเนี่ยจะมีการ ติดดับติดดับเป็นจังหวะนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นไหมครับว่าแบบถ้าเราไม่ต่อตัวต้านทานเนี่ย ตัวหลอดไฟเราจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ขั้นแรกเราก็ลบตัวต้านทานออกครับ แล้วก็ ลากสายไฟใหม่มาเชื่อมที่ขั้ว แอนโนดครับ ก็หรือที่เรียกชื่อว่าขั้วบวกครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีครับเป็นสีแดงครับ แล้วก็ทำการ start simulation เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าที่หลอดไฟเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ขึ้นเตือนว่า แรงดันหรือกระแสเนี่ย มีมากเกินไปครับ อาจจะทำให้หลอดไฟเนี่ยเสียหายได้ โปรแกรมตัวเนี้ยมันก็สามารถโชว์ได้ครับว่า มีแรงดันเกินหรือกระแสเกินอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะขึ้นโชว์แจ้งเตือนขึ้นมา สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ทางใต้คลิปของเราได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ